สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราอีกแล้วใน เอ็นทีเจ Story
เอ็นที เจ สตอรี่
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง NTJ Story ค่ะ วันนี้อยู่แทนนะคะ วันนี้แทนมีวรรณคดีอีกเรื่องนะคะ มาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ นั่นก็คือเรื่องมัทนะพาธานั่นเองค่ะ หรือเรียกง่ายๆว่าตำนานดอกกุหลาบนั่นเองค่ะ มัทนะพาธานะคะ เป็นเรื่องที่สมมุติว่าเกิดขึ้นในอินเดียโบราณ โดยเนื้อเรื่องจะกล่าวถึงบนสวรรค์นะคะ โดยมีเทพสุเทพที่หลงรักเทพธิดาอยู่องค์หนึ่งนั่นก็คือมัทนานั่นเองค่ะ จึงใช้เวทมนต์นะคะ วานจ้างให้มายวินเนี่ยใช้เวทมนต์สะกดเรียกนางมาหาตนนะคะ ทำให้นางเดินมาแล้วก็ตอบคำถามสุเทพแบบเหมือนคนที่ไร้ความรู้สึกนั่นเองนะคะ ทำให้สุเทพเนี่ยรู้สึกไม่พอใจนะคะ จึงให้มายวินคลายมนต์สะกดแล้วก็ให้นางพูดจากับสุเทพเป็นปกตินั่นเองค่ะ แต่สุดท้ายเนี่ยนางก็รู้สึกไม่ชอบแล้วก็ไม่ปรงใจที่จะรักกับเทพสุเทพนั่นเองนะคะ ทำให้สุเทพเนี่ยโมโหเป็นอย่างมาก แล้วก็เสกนางนะคะไปเป็นกุหลาบบนโลกมนุษย์ โดยทุกคืนวันเพ็ญเนี่ยนะคะ นางจะกลายเป็นหญิงสาวผู้มีรูปร่างงดงาม แล้วก็ตราบใดที่นางเนี่ยได้เจอความรักที่สมหวัง แล้วก็มีความสุข นางก็จะกลายเป็นหญิงสาวตลอดทุกวันนะคะ ก็จะไม่ได้กลายเป็นดอกกุหลาบแล้ว แต่ถ้าวันใดที่นางมีความทุกข์นะคะ ก็ให้นางสวดมนต์อ้อนวอนนะคะ ขอสุเทพนะคะ แล้วก็สุเทพก็จะรับนางขึ้นมาบนสวรรค์นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการพูดถึงฤาษีนะคะ ที่อยู่เบื้องล่างนะคะ พระฤาษีเนี่ยท่านไปเห็นดอกกุหลาบที่มีรูปร่างงดงามนะคะ ท่านก็ได้ไปขุดมาไว้ที่อาสมของท่านแล้วก็ดูแลเหมือนลูกคนหนึ่งเลยนะคะ แล้วนางมัทนาเนี่ยก็ตอบแทนนะคะ โดยการดูแลท่านฤาษีเป็นอย่างดี อยู่มาวันหนึ่งนะคะ ก็มีท้าวชัยเสนกษัตริย์แห่งเมืองหัสตินาปุระนะคะ เสด็จไปล่าสัตว์นะคะ แล้วก็พบนางมัทนานะคะ ทำให้เกิดความรักแล้วก็เกิดความรุ่มหลงนั่นเองค่ะ นางมัทนาเนี่ยก็ตกหลุมรักท้าวชัยเสนเช่นกันนะคะ ทำให้ท้าวชัยเสนเนี่ยนำนางไปที่เมืองหัสตินาปุระของพระองค์ด้วย ทำให้นางจันทีมเหสีของพระองค์เนี่ยเกิดความไม่พอใจนะคะ จึงพยายามที่จะหาเรื่องใส่ร้ายนะคะ เพราะมเหสีเนี่ยหึงหวงแล้วก็มีความแค้นใจมากนะคะ ที่มัทนาเนี่ยรักกับท้าวชัยเสน หลังจากนี้นะคะ นางจันทีก็มีกลอุบายนะคะ ไปโกหกท้าวชัยเสนนะคะว่านางมัทนาเนี่ย กำลังหลงรักกับทหารเอกนะคะที่ชื่อว่าสุพางอยู่นะคะทำให้ท้าวชัยเสนเนี่ยโมโหเป็นอย่างมากนะคะ จึงจับนางไปประหารชีวิต แต่ทว่าทหารของพระองค์นะคะก็เลือกที่จะปล่อยนางไป และสุดท้ายเนี่ยนางจันทีเนี่ยก็มายอมรับทีหลังนะคะว่าตนเองโกหกเพราะความหึงหวง ความโกรธแค้นนะคะทำให้ท้าวชัยเสนไม่พอใจ จึงต้องออกไปตามหานาง แต่สุดท้ายก็มารู้อีกทีนะคะว่านางได้กลายเป็นดอกกุหลาบไปชั่วชีวิตแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ